รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้นะฮะกรีนกำลังยืนอยู่ที่สำนักงานทูตความดีแห่งประเทศไทยนะฮะวันนี้เราจะพาน้องๆนะครับผมไปพบกับเจ้าของผลงานหนังสือเล่มนี้กันนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยนะฮะที่อยากจะเรียนดีเรียนเก่งประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุข วันนี้เราจะไปพาไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะฮะคุณดนัยจันทร์เจ้าฉายจะเสียเวลาตามไปพบกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันกับคุณดนัยจันทร์เจ้าฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกรีนครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราด้วยนะครับ
โอ้ดีใจมากได้ต้อนรับนะครับ
และตอนนี้นะครับผมคุณดนัยก็ดำรงตำแหน่งเรียกได้ว่าเป็นทั้งกรรมการเป็นทั้งประธานนะฮะและที่ปรึกษาหลากหลายบริษัทด้วยกันงานเยอะขนาดนี้ได้แบ่งเวลายังไงครับผม
ทุกคนเนี่ยมีต้นทุนทางด้านเวลาเท่ากัน
ครับ
นี่คือต้นทุนที่ทุกคนมี 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับเนี่ยสำหรับทุกคนเลยโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะฮะ
ครับ
ถ้าเรารู้จักที่จะบริหารชีวิต บริหารชีวิตก็คือการเข้าไปบริหารเวลา
ครับผม
ว่าใน 24 ชั่วโมงที่เรามีเท่ากันทุกคนเนี่ยนะฮะเราจะบริหารให้เป็นสุขที่สุด
ครับ ให้ลงตัวยังไง
คือมันเคล็ดลับมันอยู่ในว่าบริหารชีวิตอย่างไรให้เป็นสุขที่สุดนี่แหละนั่นคือเคล็ดลับของการบริหารเวลาถ้าไปดูประวัติตัวเองที่เป็นทางการจริงๆที่เขียนเอาไว้ใน
ครับผม
Facebook กับ Twitter
ครับผม
เขียนไว้ว่ามีความสุขทุกลมหายใจ
เรื่องเรียนนี่ทำยังไงครับมีเทคนิคอะไรไหมฮะในการที่จะทำให้ชีวิตการเรียนเราประสบความสำเร็จ
คือเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรที่มันเฉพาะอยู่ในตำรา
ครับ
เป็นคนที่เปิดพื้นที่ชีวิตแล้วก็เรียนที่เกี่ยวกับชีวิตครับคืออะไรก็ตามที่เราอ่านตำราแล้วครูสอนแล้วเนี่ยจะตั้งคำถามตลอดตั้งแต่เด็กเลยว่าจริงเหรอเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ยังไม่เชื่อทันที
ไม่เชื่อฮะจนกระทั่งเรียนมหาวิทยาลัยจำได้แล้วครูก็เดินหนี
ครับผม
<laughs> ว่าเอ๊ะทำไมถามเยอะจังเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีฮะเราต้องเป็นคนช่างสังเกต
ครับ
เราต้องคืออย่าเป็นคนเชื่อคนง่าย
ครับผม
อันนี้คือหลักพระพุทธเจ้าเลยฮะ
อือฮึ
หลักกาลามสูตรน้องกรีนรู้ไหมฮะพระเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อตามกันมาอย่าเชื่อเพราะว่าคนนั้นคนนี้บอกหรือว่าอย่าเชื่อเพราะว่าเราคิดไปเอง
ครับผม ครับผม ครับ
จนกระทั่งว่าเราต้องเชื่อจนเมื่อเราได้พิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้ว
ครับผม
ว่าเป็นเช่นนั้นจริง
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่ของศาสนาเรานะครับ
อืม
ไปอยู่ที่อเมริกา แล้วไปพูดให้คนอเมริกันฟังซึ่งเขาไม่รู้จักประเทศไทยเลย
อืม
ตอนนั้นก็แบบเอ๊ะอะไรเนี่ย
ครับ
บอกว่า I'm from Thailand I'm from Thailand เนี่ยทุกคนก็อ๋อหมดเลย โอ้ไต้หวัน
อ่าเข้าใจว่าเป็นไต้หวัน
ไต้หวันเนี่ย90กว่าเปอร์เซ็นต์เลย บอก no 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 I'm from Thailand ก็บอกโอ้
ครับ
Netherlands มันไปคนละทวีปเลยจนกระทั่งเราต้องบอกเพื่อนๆ บอกว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆเวียดนาม
อืม
ปรากฏคนอเมริกันรู้จักเวียดนาม
แต่ไม่รู้จักไทยแลนด์
ไม่รู้จักไทยแลนด์ รู้จักสิงคโปร์ไม่รู้จักไทยแลนด์ เราก็แบบเกิดแรงบางอย่างว่าอะไรล่ะคือตัวตน คือคล้ายๆถ้าเปิดพูดภาษาการตลาดเนี่ยนะครับ
ครับผม
ภาษาการตลาดเขาใช้คำว่า brand identity
อืม
คือเอกลักษณ์
ครับ
ของชาติไทย
อืม
ปรากฏว่าเราก็ได้มาสองสถาบัน
ครับผม
นั่นคือวัดกับวัง
อืม
เพราะวัดกับวังเนี่ยไม่มีในอเมริกา
ประเทศเขาไม่มี
ไม่มีครับวัด
มีแค่ของเรา
มีแค่ในประเทศไทย
ครับผม
วัดก็คือศาสนาพุทธ
ครับ
วังก็คือพระมหากษัตริย์
อืม
นะพูดสองเรื่องนี้เนี่ยฝรั่งก็นั่งนั่งอ้าปาก
ทีแรกเขาก็คงงงก่อน
ไม่รู้เขาไม่รู้จักนะฮะ
ฮะ
แล้วเขาก็มีจินตนาการบางอย่าง แต่ก็ต้องบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยพอเรายิ่งพูดยิ่งบรรยายไปปั๊บเนี่ยนะฮะเราเกิดความรักมาก
ครับผม
กับพระพุทธเจ้า
ครับ
โอ้พระพุทธเจ้าทำไมเป็นอัจฉริยะขนาดนี้ คือเรียกว่าฝรั่งเนี่ยเอาเราไม่ลงอะ่ะ
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกเราเท่มากเลยบรรยายเรื่องของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆที่เป็นศาสนาพุทธนะฮะ
ครับผม
แล้วยิ่งบรรยายเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเขาไม่มีนะฮะในจินตนาการของเด็กอเมริกันคนอเมริกันก็คือคำว่า king พระมหากษัตริย์ ก็คือคนที่มีชีวิตยังไงฮะ king
ต้องสุขสบายเหมือนในนิยาย
สุขสบายหรูหราอะไรก็เป็นทอง
ครับ
นะครับไปไหนก็มีขบวนแห่แหน
อ่า
นั่นคือ king
ในความหมายของเขา
แต่เราในความเข้าใจของเขาซึ่งเขาไม่มี
ครับ
เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากฮะตอนนั้นภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรง
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงนัก
<laughs> อันนี้ถ่อมตัวแล้ว
นะครับ เราก็เอาภาพพระเจ้าอยู่หัวไปฉายดู
ครับ
เขาก็ตกใจบอกเนี่ยเหรอ king ของ you กษัตริย์ของ you ทำไมมาเดินตามป่าเขาลำเนาไพรอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเราก็บอกนี่ไม่พอนะ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูในบ้านของ king
อืม
ของ I นะฮะบ้านของ king ก็คือสวนจิตรลดา
ครับ
นะฮะน้องๆก็คงน้องน้องกรีนคงได้เห็น
เคยไปทัศนศึกษาตอนเด็กๆไปดู
โอ้โชคดีมากเจออะไรบ้างครับ
โหมีแทบจะทุกอย่างครบวงจรเลยนะฮะตั้งแต่เรื่องของการเกษตรอยู่ในนั้นเรื่องการพัฒนาต่างๆเยอะแยะมาก
ครับ มีที่ทำนา
อืม
มีบ่อเลี้ยงปลา
ใช่
มีโรงงานเล็กๆน้อยๆเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรต่างๆ
โรงงานเลี้ยงวัว อ่า
เหล่านี้เราก็ฉายภาพให้เพื่อนเราเห็น เพื่อนก็ตกใจบอกว่า คือในจินตนาการของคนเนี่ย วังเนี่ย Palace เนี่ย Grand Palace เนี่ย
ครับ
อย่างจะเป็นแวร์ซาย
อืม
Buckingham Palace นะฮะหรูหราหมดทุกพระราชวังอ่ะ เราก็เอาความจริงของเราไปแสดงเขาเห็นปั๊บเนี่ย ทุกคนตกใจมากอ่ะ ตอนนั้นนะจำได้เลยครับ เป็นเด็กอายุ 17เนี่ยนะฮะ พูดด้วยความภาคภูมิใจว่า this is my king นะน้องเข้าใจ this is my king
ขนลุกเลยนะฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าเรารักมากเรารักพุทธเจ้าเรารักพระเจ้าอยู่หัวมากเลยเรารู้สึกเลยว่า สองสถาบันเนี้ยทำให้เรามีที่ยืนครับแต่พอเราพูดถึงสองสถาบันปั๊บเนี่ย
อืม ครับ
ความเป็นไทยของเราเนี่ยมันขึ้นมา
อืม
แล้วเราก็รู้สึกชัดเจนเลยว่าตอนนั้นน่ะเราโชคดีที่สุดแล้วครับ
ครับผม
ว่าเราได้เกิดมาเป็นคนไทย
อือฮึ
แล้วได้เกิดมาเป็นคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ต้องบอกว่าโชคดีนะอายุ 17 ได้ไปค้นพบตัวเองเจอ
ครับ
ที่อเมริกา
อืม
แล้วเราก็ตอนนี้เรารักมากตอนนี้ก็เลยทำงานเกี่ยวกับสองสถาบันนี้เรื่องวัดเรื่องวังเนี่ยนะครับ
ผม ครับผม
เราก็มีการตั้งมูลนิธิขึ้นมาด้วยแล้วเราก็มีการตั้งสำนักงานหนึ่งขึ้นมา
อืม อือฮึ
ซึ่งอันนี้เชิญชวนน้องๆเข้ามาเป็นสมาชิกเลยนะครับ
ครับผม คือ
ชื่อสำนักงานทูตความดีแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นนะครับว่าเยาวชนของเราทุกคนเป็นคนดี
ครับ อืม
แล้วก็ทุกคนควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียมและก็เสมอภาคกัน
ครับผม อือฮึ
ไม่ว่าจะเกิดมาครบ 32 หรือไม่ครบ 32 จะเกิดมาเป็นคนจังหวัดไหนอยู่ภาคไหนนับถือศาสนาอะไรก็ตามคือถ้าได้ชื่อว่าเกิดมาเป็นคนไทยแล้วเนี่ยควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน
ครับผมทีนี้
ครับก็เลยตั้งสำนักงานนี้ขึ้นมาครับ
อือฮึทีนี้ตำแหน่งต่างๆกิจกรรมต่างๆของคุณดนัยเยอะขนาดนี้เนี่ยอยากให้ฝากเคล็ดลับกับ น้องๆหรือว่าผู้ปกครองที่กำลังชมอยู่ทางบ้าน
เคล็ดลับง่ายๆก็คือว่าหัวใจเราเนี่ยต้องไม่มีข้อแม้ครับ
อือฮึ
คนเราเนี่ยเวลาเราอยากทำอะไรเนี่ยสังเกตนะมันจะมี ข้ออ้าง
ครับผม
แล้วก็มีเหตุผล
เป็นเงื่อนไขหน่อย
นั่นคือข้อแม้ก็บอกว่าหัวใจเราต้องไม่มีข้อแม้และการที่เราจะทำให้หัวใจเราไม่มีข้อแม้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนทุกคนฮะเราต้องตระหนักความจริง
ๆครับ
อันนี้คือความจริงเลยนะฮะว่าเราทุกคนคือประติมากรรมชิ้นเอก
ครับผม
หนึ่งเดียวบนโลกใบนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆเยาวชนทุกคนภาคภูมิใจในตัวเราเองว่าเราคือประติมากรรมชิ้นเอกเพราะฉะนั้นประติมากรรมชิ้นเอกชิ้นนี้เนี่ยซึ่งทำซ้ำไม่ได้ก๊อปไม่ได้โคลนนิ่งไม่ได้นะฮะ
อือฮึผม อา มีแค่หนึ่งเดียวในโลก
มีแค่หนึ่งเดียวเนี่ยนะครับเราจะมีความสุขมากเหลือเกิน
ครับ
เราจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วเราก็จะมีความภาคภูมิใจในคุณพ่อคุณแม่ของเรา
ครับผม
นะแล้วเราก็จะมีพลังอ่ะ
อือฮึ
ที่ทำอะไรอย่างพี่คิดอย่างนั้นตั้งแต่พี่เป็นเด็กอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็มีพลังที่ทำอะไรที่เยอะมาก
ฮะ ครับผม
ครับ
แล้วชีวิตก็จะมีความสุขนะฮะ
ครับ
ครับผมตอนนี้เราฟังเคล็ดลับเบื้องต้นไปจากคุณดนัยแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องของการทำธุรกิจที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสุดๆช่วงหน้าอย่าพลาดกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆ ทราบไหมคะว่า พระราชวังแวร์ซายน์เป็นเหมือนบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ ที่บอกเล่าความเป็นฝรั่งเศส ทั้งด้านดีและไม่ดี เช่นเดียวกับชีวิตของคนเราที่มีทั้งดีและไม่ดี แต่เมื่อน้องๆ รู้ถึงสิ่งไม่ดีของตนเองแล้ว ก็อย่าเดินซ้ำรอยเดิมนะคะ เลือกทำแต่สิ่งที่ดีๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย P&P Holiday
ฝัน ให้ไกล ไปให้ถึง